สิ่งที่คุณจะพูด พระเจ้าทรงรู้อยู่แล้ว ว่าคุณคิดอะไร สวัสดีครับ สวัสดีในเช้าวันใหม่ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพลังแห่งชีวิต วันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่หก ข้อที่แปด ในหัวข้อที่บอกว่า พระเจ้าทรงทราบอยู่แล้ว เราไปฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
อย่าทำเหมือนพวกเขาเลย เพราะว่าสิ่งไรซึ่งพวกท่านจำเป็น พระบิดาของท่านทรงทราบก่อนที่ท่านจะทูลขอต่อพระองค์
พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เป็นการเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิง ถ้าคิดว่าการอธิษฐาน โดยการที่เราต้องพูดยาวๆ เหมือนอย่างที่คนต่างชาติทำ หรือวิธีพิเศษเหมือนอย่างพวกฟาริสีธรรมจารย์ นะครับ และทำให้พระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานของเรา ในการอธิษฐานต่อพระเจ้า นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ อาจเข้าใจผิดอย่างมาก เพราะในปัญญาจารย์บทที่ห้าข้อที่สองกล่าวไว้ว่า ไม่มีวิธีการใดๆที่จะบีบบังคับให้พระเจ้า ได้ สิ่งซึ่งอะไรที่เราที่ท่านต้องการ พระเยซูตรัสว่าในข้อนี้หมายถึงสิ่งที่จำเป็นในชีวิต นะครับ เป็นคนละเรื่องกับสิ่งที่เราอยากได้ อยากมี แต่เป็นสิ่งที่ ไม่จำเป็นนะครับ สิ่งซึ่งอาจไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเลยในชีวิตของเรา แต่เป็นสิ่งที่ซึ่งเราอยากได้ นะครับ พระบิดาทรงรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับลูกของพระองค์ และพระเจ้าก็ทรงรู้ว่า เราต้องการอะไรในชีวิต และจำเป็นอะไรในชีวิต นะครับ เปาโลพูดในเรื่องนี้ในทำนองเดียวกันที่บอกเขียนในจดหมายฝาก ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สามข้อที่ยี่สิบ อาจารย์เปาโลพูดไว้แบบนี้ครับว่า ขอให้พระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ กระทำสิ่งสารพัดยิ่งใหญ่กว่าที่เราทูลขอหรือคิดได้ ตามฤทธิ์เดชอำนาจที่ประกอบไปด้วย ในตัวของเราเอง นะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ แม้ว่าพระบิดาทรงทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการอะไร และพระเจ้าทรงทราบอยู่แล้วว่าเราต้องการสิ่งใดและมีความจำเป็นอะไรในชีวิต แต่พระเจ้า ก็ยังทรงพร้อม ที่จะให้เรา นะครับ และพระเจ้าก็พร้อมที่จะประทานให้กับเราในในสิ่งที่เราต้องการเหมือนกัน แต่พระเยซูคริสต์ยังทรงหนุนใจให้เราว่าให้เราวิงวอนต่อพระเจ้า เพราะการอธิษฐานเป็นการพึ่งพาและการแสดงออกถึงความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ ไว้วางใจในฤทธิ์เดชอำนาจแห่งองค์พระเยซูคริสต์ และพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเราทั้งหลาย ทรงทราบก่อนที่เราทูลขอ หมายถึงว่าพระเจ้าทรงรู้อยู่แล้วในสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่จำเป็นในชีวิต ก่อนที่เราจะทูลขอต่อพระเยซูคริสต์หรือก่อนที่เราจะทูลขอต่อพระเจ้า พระเยซูคริสต์กำลังกล่าวถึงว่าพระลักษณะความสัมพันธ์ยูของพระเจ้า ไม่ใช่แค่รู้ทุกสิ่งเท่านั้น แต่ว่าพระองค์ทรงรู้ก่อน ด้วยซ้ำไป รู้ก่อนที่เราจะคิด รู้ก่อนที่เราจะทำ ดาวิดกล่าวไว้ในสิ่งนี้หรือกล่าวไว้ในความสัมพันธ์อยู่ของพระเจ้าว่าในพระธรรม สดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่สองถึงข้อที่สี่ บอกไว้แบบนี้ครับบอกว่า เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพเจ้า พระองค์ แต่ไกล ข้าแต่พระเจ้า เมื่อก่อนที่ลี้ภัย ของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบอยู่เสียแล้วทั้งหมด บางคนอาจจะถามว่า ในเมื่อพระเจ้าทรงรู้อยู่แล้วพระเจ้าทรงสัมพันธ์อยู่อยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องทูลต่อพระเจ้า ทำไมครับพี่น้องทำไมเราต้องทูลต่อพระเจ้าทำไมเราต้องอธิษฐานต่อพระองค์ เพราะการอธิษฐานหมายถึงความ ความสำคัญ ที่เราต้องทูลต่อพระเจ้า นะครับ เมื่อเราอธิษฐานคือการกล่าวความลึกซึ้งต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่เราอธิษฐาน มันต้องมีสามอย่าง หนึ่ง การอธิษฐานแสดงถึงการที่เราพึ่งพาในพระเจ้า นะครับการที่เราพึ่งพาในความพระเจ้าในความจำเป็นของเรา นะครับสองการอธิษฐานเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาความเชื่อของเรา กับพระเจ้า อย่างที่สามการอธิษฐานของเราเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้า นะครับ ในหนังสือเล่มหนึ่งได้กล่าวไว้แบบนี้ครับว่าการอธิษฐานเป็นวิธีการที่พระเจ้าทรงเจิมไว้ ให้คำอธิษฐานและได้รับคำตอบ การอธิษฐานเป็นการเตรียมไว้เพื่อตอบที่ได้ได้อย่างเหมาะสม เพราะถ้าเรารู้ถึงความจำเป็น ของเรา และทูลขอต่อพระเจ้าไว้วางใจในการจัดเตรียมของพระองค์ เราก็จะนำสิ่งซึ่งพระเจ้าทรงประทาน ให้ไปใช้ในการถูกต้องเหมาะสมที่พระเจ้าทรงให้กับเราโดยที่เราพึ่งพาและอธิษฐานต่อพระเจ้า พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ทั้งๆพระเจ้าทรงรู้อยู่แล้วว่าเราจำเป็นอะไรแต่การอธิษฐาน ก็ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นเมื่ออธิษฐานเรากำลังแสดงถึงความ ไว้วางใจออกมาในใจของเราและขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า การอธิษฐานไม่ใช่เพียงแค่ สำคัญต่อเราเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพระเจ้าด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะการอธิษฐานคือการขอความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของเรา และขอพระเจ้าทรงอวยพรในชีวิตของเรานะครับ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์อย่าลืมในการทูลขอและอ้อนวอนต่อพระองค์ในทุกๆเวลา พระเจ้าทรงอวยพรเราอธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเมตตาขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนึกถึงเรา เราอธิษฐานต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในทุกๆเวลา พระบิดาเจ้าข้าขอการทรงนำพาการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าในทุกๆเวลา สรรเสริญพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายได้พึ่งพาพระองค์ด้วยเถิดสรรเสริญพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์อย่าลืมในงานที่เราอธิษฐานต่อพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดระลึกถึงเราแต่ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมทูลอ้อนวอนต่อพระองค์ ในทุกๆเวลา ที่เรามีโอกาสพระเจ้าอวยพรครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับพระเจ้าอวยพรนะครับ